สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องลุงพลกันนะคะ ลือกันสนั่น ลือกันให้แซ่ดค่ะว่า ลุงพลโดนแน่ๆงานนี้ ลุงพลของเราไม่รอดแน่ๆ วันจันทร์นี่แหละ พะนาพะนะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งนะคะ มีเข้าไปโพสต์ข้อความที่ร้านผ้าคุณแม่สาวิตรี แม่ของน้องชมพู่อะค่ะ บอกว่าหมายจับออกมาแล้ว ไม่วันนี้ก็วันจันทร์ รับรองว่าลุงพลโดนจับแน่นอน และก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อนะคะว่า เรื่องนี้รู้มานานแล้ว ถ้าไม่ติดม็อบนะ โดนจับไปนานแล้ว พะนาพะนะ อีหลีบออีหลีบอ พอมีคนเห็นข้อความนี้นะคะ ก็มีการแคปหน้าจอ แล้วก็ได้เผยแพร่ข้อความนี้ออกไป แล้วก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะคะ ที่ได้เข้ามาอ่านข้อความนี้ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก บ้างก็บอกว่า โอเค โอเค รอรอรอ บางคนก็บอกว่า แม่นอีหลีบ่จ้า อย่าตั๋วกันเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็มีเม้มอีกว่า หยุดหลอกกันเถอะ ไม่มีหรอกคนร้าย เราตามมานานมากแล้ว คำคำนี้ ใกล้แล้ว อีกไม่นาน นั่นนี่ เขาสร้างข่าวให้คนติดตาม ไปเรื่องเบี่ยงเบนกระแส คนต่อมานะคะก็บอกอีกว่า ขอเอาใจช่วยให้จับคนร้ายตัวจริงได้เร็ววันนะคะ อีกคนก็บอกว่า งานมโนมาอีกแล้ว อีกคนก็เม้มมาว่า รอมาห้าเดือนกว่าแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เห็นนิ่งๆอยู่ หากเจ้าหน้าที่ออกหมายจับจริงๆ ไม่เกี่ยวกับติดม็อบติดแมปอะไรหรอก จับก็คือจับ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับม็อบม็อบแมปแมป อีกคนก็เม้มว่า จับคนร้ายตัวจริงๆก็จับไปเถอะค่ะเจ้านาย ทางนี้รอจนช่วงล่างงอกหมดแล้ว พะนาพะนา <laughs> นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ที่ชาวโลกออนไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาใต้คลิปพูดคุยกันได้นะคะ จะจับก็รีบจับ อย่ารอให้ช่วงล่างงอกหมดเด้อเจ้านายหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ